สวัสดีค่ะโกดังผ้ามือสองนะคะ วันนี้เรามาเปิดโชว์นะคะ งานรวมแฟชั่นนะคะ Polkadot นะคะ รวมเสื้อกางเกงกระโปรงชุด รุ่นนี้จะเป็นลายจุดกำลังฮิตติดเทรนด์กันเลยนะคะ คุณลูกค้ารวมคัดพิเศษค่ะ รุ่นนี้เป็นแพ็ค50 ตัวนะคะ งานผ้าสะอาดมาก ดูเหมือนใหม่ บางตัวก็ห้อยป้ายนะคะ แล้วก็บางตัวก็โละห้าง งานเกรด A นะคะ คุณลูกค้า แนวนี้นะคะ คุณหนูสาวไฮโซ ใส่ได้นะคะ คุณลูกค้าสวยมาก แนวผ้าก็ประมาณผ้าชีฟอง ผ้ายืดค่ะ สวยค่ะตัวนี้คะไซส์คะแบบเนาะได้หลายรุ่นนะคะ สามารถทำราคาได้ค่ะ บนห้างเขาขายกันนะคะ ไม่ต่ำกว่า100ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่คิดอะไรมากเนาะตัวนี้ราคาอยู่ที่กระสอบ 1,500 เองนะคะ คุณลูกค้า50 ตัวค่ะ ต้นทุนเราถูกมากค่ะ
เฉลี่ยตัวเท่าไหร่นะคะ
รุ่นนี้นะคะ ราคากระสอบ 1,500 เนาะ50 ตัวก็ประมาณ 30 บาทค่ะคุณลูกค้า
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ขายได้ราคาดีสิคะแบบเนี้ย
ใช่ ก็คุณค้าจับใส่ราคาเนาะ200ยังขายได้เลยนะคะ
อืม
งานห้อยป้ายนะยังติดมาจาก ต้นฉบับมาเลยนะคะ
ก็คือเขาแพ็คมาจากโรงงานแบบนี้เลยใช่ไหมคะเป็นกระสอบใช่ไหมคะ
ค่ะ โรงงานเขาแพ็คมาเป็นรุ่น50 ตัวค่ะ แพ็คมาเลย ไม่คิดอะไรมาก 80 50 ขายได้800 150 ก็ขายได้นะคะ